ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจดวงนี้ได้ ไม่ว่ากาลเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนหลับฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเธอไว้ให้ใคร ใจ
มาจังหวะได้ออกกำลังกาย
ดีแล้ว น้ำแรงมากเลยนะคะ น้ำยอดเยี่ยมมากๆ อ้าว ไปแล้วหนึ่งถัง ขามใหญ่นี่แบบชัดเจนมากเลยนะคะแม่ชี งานน้ำแมกเนติกชัดมาก แบบมันเป็นอะไรที่แบบยอดเยี่ยมมากๆ ถังก็เยอะ สถานที่ก็กว้างขวางนะคะ รวมทั้งแม่ชีด้วย นี่ก็เมตตาพวกเรานะคะ นี่แหละ ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงนะคะ น้องกระรอกบอกว่า ขอบคุณ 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 แล้วก็ขอบคุณนะคะ <laughs> อันนี้ก็มาเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็เลยถือโอกาสนะคะ เข้ามานะคะ แวะนะคะ แวะทำความดีนะ ที่วัดขามใหญ่นะคะ กับแม่ชีเนาะ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ